สวนด้วยเหรอ
แล้วก็นี่ตรงไปใช่ไหม
ว้าว
นี่ดูแล้วก็มีตรงนี้
มีแค่
เดินไปสิพาพ่อไปดูปลาไหมล่ะ
นี่แล้วก็ลงมาค่ะ
นี่
พืชผักสวนครัวรั้วกินได้
มีปลาเพียบเลยอ่ะ
ระวังลื่นนะลูก
ไปดูกัน
แต่แบบเพียบเลย
เราต้องเดินระวังระวัง
มีปลาเพียบเลยอ่ะ
เดินระมัดระวังหน่อย
ต้นไม้
พี่พาไปทัวร์แล้วเนี่ย
มา หรือว่ามันมีหนึ่งตัวแล้วก็
โอ้ย
ก็ว่ายไปว่ายมาฝั่งนี้ก่อน
โอ้ ดูฝั่งนี้สิ
ดูรอบๆนะ
ผลมานี่มาเร็ว
อันนี้พ่อต้องโก้พ่อเข้าไปเลย
เฮ้ย ลูกอะไรเนี่ย
เข้ามาเลย
มีลูกอะไรด้วยเนี่ย
พ่อมาดูนี่ก่อน แล้วก็สวน
แบบนี้ด้วย
อันนี้สวนดอกไม้ตอนนี้พ่อไม่ต้องก้มเลย
ก้มเลย
แล้วมีอะไรด้วย
เนี่ยปลาเพียบเลยอ่ะ
แล้วก็มีปลาพ่อ
เป็นปุ๋ยเปล่าปุ๋ยอากาศ
แล้ว พ่อต้องเหยียบตรงท่อ
เอ้า จะลงท่อเหรอ
ป้าเราได้อย่างนี้สักหลังก็ดีนะ
นี่ แล้ว
อะไรอ่ะ
มี
มีคูน้ำแล้ว
พ่อแล้วก็มีปลาดุกตรงนี้เยอะเลย
ปลาเยอะมาก
เหรอ
เห็นแล้ว
แล้วระวังมดด้วยเนี่ยพ่อเห็นมดเต็มเลยที่พื้นอ่ะ
เห็นไหมเขาทำลูก อนุบาลลูกนะ
แล้วก็
อนุบาลลูกมัน
ตามหลังนะพ่อ พ่อต้องตามหลังพ่อไม่รู้
โอเค คอยดูตามหลัง
ดูตรงนี้เนี่ยพ่อลองดูข้างในดิ ลองแหวกดูข้างใน
นี่มันน้ำเต้า
ลองแหวก
เนี่ย
พ่อลองแหวกดูข้างใน
แหวะแหวะไอ้เด
แปลงเกษตรชมรมผู้สูงอายุอ๋อเขาจะมา ปลูกผักกันที่นี่
โอ้ชิโอ้ชิ
โอ้จบโอ้ยหล่นหล่นปุ๊บ
เอา
บุโดนกับดักเลยเนี่ย
เกือบ หลุม
มีกับดักเนี่ย
แล้วก็นี่มาพามาดูสวนในสวนหนึ่งตอน
อ๋อ
ปลาต้องนั่
นี้เขาหวานอยู่อะเนี่ย
งแล้วปลามันจะคิดว่าเรามาให้อาหารมัน มันจะมาแบบเยอะมาก เอาข้าวเหนียวให้มันกินไหมเอาไหม อย่าให้มันหมดนะเราต้องหยิบให้เขาเอาไหมลองไหม
หิวแล้ว
นี่อะไรเนี่ยข้างบนเนี่ยแงนมอง
รีกระดิ่ง
กิ้งกิ้งกิ้ง
จะเปียก
โอ้ลูกปลาเต็มเลยน่ะ
จะเปียก
เปียกเดี๋ยวก็แห้ง มันตกล่ะ เดี๋ยวพาพ่อไปดูควายควายอยู่ตรงไหน
มือพ่อ ไม่ได้กินมือพ่อ
เดี๋ยวไปดูควายกัน มองลื่นล่ะ
เราเดินไปที่
ค่อยๆเดิน
กินมือพ่อแล้ว ไม่กินมือพ่อ
คิดถือแม่ถือกล้อง
มันกินมือพ่อ ดูมันขึ้นมาจะกินมือพ่อแล้ว
เยอะมาก
มันจะกินมือพ่อ
มันคิดว่าเราจะให้อาหารมันไง เนาะบ่อนู้นน่ะโอ้ยเพียบเลยอ่ะ
ว้าย แล้วเราเอาอย่างอื่นล่ะ
เนาะปีเนาะ วันนั้น อุ้ยโทรศัพท์
เอา
วันนั้นอะ มาแบบอุ้ย5-6 ตัวนะกินเนาะ ข้าวเหนียวหย่อนข้าวเหนียวหย่อน
เอาหาเรื่องแล้วหมด
ว้าว
เอาเหรอ
ไม่ต้องกินนะงั้นอ่ะ
นิดเดียวไง อาหาร
โอเคไปสิครับรออะไรครับ
เอ้ยอาหารจริงๆด้วย
มาแล้วนะครับ โหตัวเดียวเลยเด่นเนี่ยตัวอื่นก็ไม่ได้เลยเด็
หยิบดิ มาแล้วมาแล้วมาแล้วบุ๋มบุ๋มมากันใหญ่แล้ว
มีไหมมีใครจะอุ้ยไปไปแล้วหนึ่งตัว
บุ๋มบุ๋มแล้ว
ไปแล้วหนึ่งตัว เอา
พ้นโชว์ความสามารถเดินบนใบบัวไป
วัด
ไปโชว์ความสามารถ เดินบนใบบัว
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ถ้างั้น
เอาไหมเอาสิ
คนตายแม่อย่าให้มาร้องไห้นะ
อ้าว
โถลูกแม่ เธอเดินบนใบบัวไง โหนมากันใหญ่แล้วน่ะบุ๋มบั๋มบุ๋มบั๋มกันใหญ่แล้วน่ะ
อุ้ม
ทำไมลูก พ่อไม่ให้คนตายหรอก พ่อจะลงไปช่วย
เพราะมีหน้าวัว
หน้าวัว
ปาไปดูควายกัน
วายหน้าวัวหันหลังอยู่นี่
ไปดูควายกัน สวยเนอะพ่อเนาะไม่อยากมีบ้านเล็กๆอย่างนี้จังเลยอ่ะ
โอ้โหแนวคิดมาอย่างนี้เลยนะ
ฮะ
แนวคิดมาแบบเอ้าเอาลูก เดินดิ
แม่ก็เลยปิ้งที่สวนนั่นแหละ
โอ้เปลือกหัวปีลูก เปลือกหัวปี ไปลูก วายไม่ไป หนออะไรไม่รู้
มานี่มาข้างบนนี่ไปดูกัน ดูมันนี่มีควายไหม อะไรก็ฝากชีวิต
พอแล้ว
เอ๊ะวันนี้ควายไม่มากินหญ้า แน่เลยจริงด้วย